สวัสดีครับ สำหรับคนที่มีอาการปวดไหล่ ยกแขนไม่ขึ้น มีอาการคล้ายกับมีก้อนแคลเซียมในไหล่ ในคลิปนี้นะครับ ทางคุณหมอภูมิจะมาแนะนำวิธีการดูแลอาการเหล่านี้ครับ เรียนเชิญคุณหมอภูมิได้เลยนะครับ
ครับสำหรับโรคที่ถามนะครับโดยส่วนใหญ่จะเป็นโรคที่เรียกว่าก้อนแคลเซียมไปพอกในเอ็นยึดหัวไหล่นะครับลักษณะของอาการมักจะปวดเฉียบพลันภายในวันสองวันแล้วจะยกแขนไม่ขึ้นหรือยกไหล่ไม่ขึ้นนะครับวิธีการรักษาเนี่ยหลักๆคือต้องลดปวดให้ได้ก่อนหลังจากนั้นก็คือทำให้ไม่เป็นซ้ำนะครับสำหรับในโรคของแคลเซียมพอกเอ็นยึดหัวไหล่เนี่ยวิธีการคืออาจจะต้องใช้อัลตราซาวด์นำแล้วก็ใช้ยาลดการอักเสบฉีดเข้าไปในตรงบริเวณของเอ็นยึดหัวไหล่ส่วนก้อนแคลเซียมเนี่ยเราสามารถใช้เข็มหรือแรงดันของน้ำเกลือนะครับในการดันแล้วก็ทำให้เขาแตกได้เพื่อที่จะทำให้ก้อนแคลเซียมนั้นสลายไปแล้วไม่ให้เกิดการเป็นซ้ำส่วนใหญ่จะตามคนไข้มาดูอาการซ้ำอีกทีหลังจากฉีดไปแล้วเอ็กซเรย์ซ้ำเพื่อดูว่าก้อนแคลเซียมนั้นได้หายไปหรือเปล่านะครับซึ่งหลักสำคัญคือต้องวินิจฉัยโรคให้ได้ก่อนว่าเป็นในกลุ่มของแคลเซียมยึดในหัวไหล่ซึ่งปกติจะเป็นในกลุ่มแคลเซียมไฮดรอกซีอะพาไทต์คริสตัลนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะใช้เอ็กซเรย์ในการเช็คว่ามีก้อนแคลเซียมในหัวไหล่จริงหรือไม่
ขอบคุณคุณหมอภูมิมากเลยครับ และสำหรับท่านใดนะครับ ที่มีอาการปวดไหล่ ยกแขนไม่ขึ้น หรือมีอาการคล้ายมีก้อนแคลเซียมในหัวไหล่ ลองใช้วิธีการเหล่านี้กันดูนะครับ ส่วนท่านใดต้องการตรวจรักษากับคุณหมอภูมิ สามารถดูข้อมูลติดต่อได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ